นี่ถ้าเรา นั่งคิดไปเรื่อยๆนะเอ๊ะแล้ว ใจเราอะนะ อยากให้สงบ ไม่มีวันสงบหลวงพ่อพุธถึงบอกว่า สมถะเริ่มเมื่อหมดความจงใจอยากสงบจงใจแล้วจงใจ ทำกรรมฐานไม่สงบ วิปัสสนาเริ่มเมื่อหมดความคิด ไม่คิดแต่รู้เอาแต่จิตคิดได้ไหมจิตคิดได้ แต่เราไม่หลงไปในโลกของความคิดจิตคิดรู้ว่าจิตคิด ตัวนี้ใช้ได้เลยนะจิตคิดรู้ว่าจิตคิด ส่วนจิตจะคิดเรื่องอะไรไม่สำคัญ นะ จะคิดอะไรไม่สำคัญสำคัญที่รู้ว่าจิตกำลังคิด เนี่ยค่อยๆฝึกนะแล้วเราจะเข้าใจ ธรรมะมากขึ้นมากขึ้น เบื้องต้นเราก็จะเห็นทั้งกายและจิตนะไม่ใช่ตัวเราไม่ใช่ของเรา ไม่มีตัวเราในขันธ์ห้าไม่มีตัวเรานอกเหนือจากขันธ์ห้าไม่มีตัวเราที่ไหนเลย นะนี่เป็นปัญญาขั้นต้นนะ แค่ขั้นต้นก็เล่นยากแล้วนะ ของเราดูทีไรมีเราทุกทีเลยนะ หรือบางคนบอกโอ้ไม่มีตัวเราไม่มีตัวเราลองด่ามาสักคำสิ เท้าของเราจะลอยมาเลยคราวนี้นะไม่มีตัวเรานะ มันคิดเอาไม่ได้นะธรรมะ ต้องไปภาวนาต้องสู้ นะ แต่รู้หลักให้ถูกต้อง ถึงจะทำได้ ถ้าไม่รู้หลักก็มั่ว บางคนฟัง หรืออ่าน อะไรๆก็ไม่ยึดถือไอ้นั่นก็ว่างไอ้นี่ก็ว่างไอ้โน่นก็ไม่ยึดไอ้นี่ก็ไม่ยึดนะ ก็ได้แต่พูดอ่ะ เอาเข้าจริงมันก็ยึดนะ เพราะงั้นธรรมะคิดเอาไม่ได้นะ ไปลงมือทำ